สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม ตอนนี้ นี่คือบรรยากาศนะครับ ทีมงานมโหฬารแบนด์ครับ รับประทานอาหารเสร็จสับเรียบร้อยครับ งานบุญกฐิน บ้านหนองกระทุ่มแคนดงบุรีรัมย์ครับ มาแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ น้องเนทมิวสิก วันนี้นำทีมโดยช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับ ไหว้ครูก่อนครับ ช่างเอี่ยว
เอาตาลูกตาเริ่มเร็ว
<laughs>
ปอบครับ พี่ครูเจ้ามาพี่ ครับ มาพี่ ปากนี่ไง มาพี่ ปากนี่แมน พี่คุณหนาว
ก่อนจะทำการแสดงนะครับ ทุกครั้ง ก็จะ ต้องมีการบอกกล่าวครูก่อน
แล้วเพิ่นเอารถมานี่ขั้นนึงดูหลาย
นักดนตรีก็ ขึ้นไปเตรียมพร้อมนะครับรับประทานอาหารเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ วันนี้ช่อง YouTube ตีเล็กสายมันนะครับเป็นเจ้าภาพ น้องเนทมิวสิกนะครับจ้างมาในงานบุญกฐิน บ้านหนองกระทุ่มตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็ขอให้สนุกกันเต็มที่นะครับ
เดี๋ยวเราทาง ทางเทผู้ แล้วนำไปกับรถได้นี่ นำไปกับคัน นั่งข้างหน้า
เดี๋ยวช่างเอี๋ยวนะครับ จะ เคลื่อนรถแห่ไปที่ ศาลากลางหมู่บ้าน นะครับศาลากลางหมู่บ้าน ไปที่กองกฐินแล้วครับ แห่รอบหมู่บ้านครับ รถแห่น้องเนสมิวสิกนะครับ วงดนตรีก็ วงมโหฬารแบนด์ครับ ไปแล้ว ขาแดน ขาแดนขึ้นรถครับ
อยู่นี่ล่ะเสียรออยู่นี่อย่าเอาซาเล้งมาให้
ว้ายคืนนั้นยัด ว้ายผีหลอกกู
ครับผมวันนี้ขอบคุณเจวุ้นเส้นกับเจตีเล็กด้วยกันแล้วกันครับผู้ติดต่อประสานงานวันนี้ขอบคุณแม่ครัวด้วยวันนี้ครับเดี๋ยวพวกเราหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์3 ชั่วโมงเต็มอิ่มอย่างแน่นอนครับ ของไทยภาคสวยรวยวัฒนธรรมเลิศล้ำวงกีฬา โดยผู้ของ จังหวัดบุรีรัมย์ของกำเนิดเกิดของทีมงานลูกหลานน้องแน่โดยเสี่ยพรสุดหล่อ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการขอบคุณช่องยูทูบเอี่ยวลั่นทุ่ง ช่องยูทูบอีสานแห่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานการแสดงวันนี้จากสุภาพอาจารย์นักดนตรีวาไรตี้มาตรฐานมโหฬารแบนด์จังหวัดสุรินทร์ ส่งเสียงร้องนักร้องหนุ่มนักร้องสาวประจำทีมงานโดยบทแสดงบทพระนารถหอดของน้ำตาลสุขาดนตรีต่อพุทธมโหฬาร สาม ได้ฟังพี่น้องผมและสมาชิกครับ
ไปมาเด้อไปบ้านไม่ใช่ไปบ้านก็ บ้านนี้ละแมว ไม่ใส่คนแต่ว่า
สอยพี่น้องสอยเป็นไหนล่ะ ผู้สาวสมัยเขามีหมอนสักเล็บ ว่าสีก็ได้ อันนี้ก็สอยนะพี่น้องนะ